มีรางวัลค่ะเป็น
เกิดเป็นเศรษฐี
สวัสดีคร
สาม
มีไร่นามหาอำมาตย์
ับ ป๋าโก้ลําเพลิน OFFlCAL ครับพี่น้อง
มาให้กำลังใจเลยค่ะ
อีหลามาแล้วครับ
มีปราสาทงามเกินกว่าเหินหงส์ผู้ยากไร้กระท่อมร้างกลางแดนดงอีกหน่อยก็คงดับดิ้นสิ้น
รักแรกรุ่นรับรางวัลด้วยจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณเห็นไหมเอ๊ยืนยันเป็นที่แน่นอนเลย
ทีวี จ้าวันนี้
เดี๋ยวคืนนี้พบกันแน่นอนนะครับกับทีมงานวงใหญ่ของคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณมากนะจ๊ะ
เรามาสร้างกุศลพาตนพ้นทุกข์ เรามาสร้างกุศลเปรียบเสมือนเราไปเดินอยู่ในสวนสนุก
นะครับขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังตลอดไปเลยจ้า
สร้างกุศลอย่าไปสร้างในทางเสื่อม
แต่วันนี้น้องให้เกียรตินะครับ สละเวลาเดินทางมาแต่วันเพื่อมาร่วมบุญร่วมกุศลกับ
สร้างกุศลต้องสร้างแบบเสริม
ทีมงานหลวงพ่อ เดี๋ยวขอเชิญเข้าไปที่กองบริการได้นะ
นะต้องมาสร้างแบบเสริมเพิ่มพูน
ไปกราบไปลงน้ำหน้าทองกับหลวงพ่อมหาดำได้นะครับ
สร้างแบบเสริมเพิ่มพูนเรียกว่าเป็นบุญทันตาเขาบอกว่ามีหรือบุญทันตามีนะบุญทันตาได้มี
ได้ตุ๊กตา
ก็เหมือนกับยายช่างมึงช่างมันนั่นแหละ
เบอร์สิบสามด้วยนะ พี่น้องเบอร์สามด้วยพี่น้อง
นั่นก็ได้บุญ
เตาเตา
สองศูนย์สาม
ทันตา
เตา
อืมก็เปรียบเสมือนแต่ละกรรมล่ะ
ไปแพงครับมานั่งกันหน่อย
กรรมทันตาก็มีโยมแม่จุดธูปเทียนไหว้พระก่อนโยมแม่จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยในใจของข้า
ผู้ใดสิประมูล โอเคโอเค สุดยอด สุดยอด
พระพุทธเจ้าเจ้าส่องสว่างพระธรรมนั้นเป็นแสงนำแห่งทางพระสงสัยตามจิตว่างทีเดียว
วันนี้ดีใจมากครับ ไหนๆน้องฮักแพงมาแล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตถ่ายเป็นเกียรตินะฮะ สักสักนิดหนึ่งนะครับกับทางวัดนะครับ อ่าตรงนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวพี่หมอเจ้าจี้ดีใจนะฮะที่มาเจอน้องฮักแพง
จากน้องมือนบจบมือไหวอธิษฐานจิตอธิษฐานใจให้แลเฉลียว มีแผ่นทองเปลวเก้าแผ่นติดมือ อธิษฐานแล้วติดที่องค์พระทั้งสององค์นะ
อีหลามาร่วมทำบุญ
เห็น
ขอบคุณ
ครับ
หลวงเนไหม
นะคุณน้องขอดังดังดังมากเลยนะจ๊ะ
จกไหจกไหครับ
สะพายกด
ให้ดังตลอดไป
จกไห
สะพายบาทสะพายย่ามสะพายน้ำเต้าจะหนีเข้าป่าแล้ว
อย่างนี้ สาธุอาฝาก ไว้นะครับสำหรับวันนี้แฟนๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปพบกับน้องสาวที่น่ารักได้นะไปอุดหนุนแล้วก็เตรียม
เออเพราะลูกเนเปิดปากแล้ว เออตรงนั้น
นะครับ ติ๊บรางวัลที่เยอะให้กับน้องนะของขวัญที่เตรียมให้น้องวันนี้
อ๋อ เนเปิดปากแล้ว
วันนี้น้องเจอกันแน่นอนกับแฟนคลับ FC ของทีมงาน
เออ จะ ปิดทองไว้นะที่หลวงพ่อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ
องค์ใหญ่
วันนี้น้องให้เกียรติเดินทางมาเป็นกำลังใจกับทางหลวงพ่อ
ปางมารวิชัย นี่แหละปางนี้แหละตอนที่มารยกพวกมาเลยนะ
วัดสองคอน นะฮะพร้อมกับท่านประธานอำนาจ ทองประยูนนะครับ
ก็เห็น
วันนี้
ก็เห็นเลย
น้องออกมาล้วงไหทองคำถึงที่
มีมาสามกองพระ
นะครับวัดเลยอ่า
นะพระของเจ้าโล
หมอนผ้าห่มค่ะ
ภะ
เออมันมันมี
เอาไว้ใช้ดีกว่าเนาะ
ของพระของ
สิบ
มันเป็นหนูไว้ใช้ดีกว่าเนาะ
พระเจ้า โทสะ
FC บอกว่าจะให้ประมูลพะนะ
พระของพระเจ้าโมหะ
ประมูลได้ประมูลได้ค่ะ
นะได้บุตรมา
เอาตะบนประมูลคนไหนจังไหน
หนูเฮ็ดบ่เป็น
เออแม่พระแม่ธรณี
บอกสุว่าเพิ่นว่าเพิ่นให้สามพันนี่
น นะเห็น
เริ่มพันสองพันบอกไม่ได้ไปคือ F FC พันีจากอันเองนะเนี่ย
จันน้ำเพชรม สมเด็จปกโพ
พ่อไม่ได้พาหนูทำเอง FC พูดเองเห็นไหมเนี่ย
หลังแม่ธรณีบอกบูชามาสี่พันห้า
เริ่มต้นที่บาทเดียว บาทเดียว
แม่ค่ะ เริ่มต้นที่บาทหนึ่งค่ะ
เออแล้วก็อะไร
เอาโอเคเอา
อ้าวอ้าวอ้าว
นะ
เริ่มต้นที่บาท FC ให้ประมูลนะ
สมเด็จ พิมพ์
มา
เริ่มต้นที่บาทหนึ่งเลยนะ
แหวกม่าน โอ้โห
สุดยอดเลย เริ่มต้นที่บาทหนึ่งนะฮะ
โชคดีบูชาได้ราคาถูก
แล้วแล้วประมูลเอาเงินอะไรช่วยวัดไหมลูก
กำลังตามหากันเลยตอน
ค่ะ
เอาเงินช่วยวัดไหม
นี้
ถ้าได้ประมูลกาจะเอาเงินไป
บูชามาองค์ละ
ทำบุญ
อ่าทำบุญน้ำค่ะ
พันกว่าบาท
โอ้โอ้ดี
เอ
ตอนนี้
ดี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 
อเอาเลยเอาเลยครับอีหลาอ่า
ราคาบูชาสมเด็จแหวกม่านหลังยันหลวงพ่อ
นางมาสิไปทำบุญเข้าร่มกันเข้าร่ม
อากาศมันร้อน
กวยทุตินทโล
อะ
นะก็มีต้องเห็นก่อนว่าปีไหน
น้องบอกว่าประมูลได้เท่าไหร่ น้อง น้องน้อยจะทำบุญ
จะมีตั้งแต่ 2,500 2,510 2,512 2,521แน่นะ
โอ้
มันก็หมดแล้วต่อไปก็ย้อนยุคแล้วนะถ้าของเก่าดูง่ายนะถ้าหลังยันนี่
อะไรล่ะ
อะเริ่มต้นที่บาทเดียวครับแค่นั้นเอาที่เหลือจะได้เท่าไหร่จะแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญ
2,512 นะมีสร้างด้วย นะ พระสมเด็จแหวกม่านเป็นที่ล่ำลือแหวกม่านแหวกอุปสรรคนะพิมพ์รัศมีมีไข่ปลา
เอาวางมาพี่น้อง
ครับตอนนี้เราก็เปิดแล้วนะฮะไหทองคำนำโชค
มีมีหมดเล็กหมดใหญ่ไข่ปลา
นำโชคกันวันที่สามเลยนะ
ขอแหวนสักองค์หนึ่ง
กินข้าวแล้วบ่แม่
ครับ
เออ
ทุกวันก็จะมีศิลปินให้ท่านได้ชมกันถึง
น้ำเพชรเลย
12 วัน 12 คืน
โชคดีไปเข้าประมูลมา
นะครับคืนนี้ก็เป็นวันที่ 3 ของงานนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่าน
ทุบไปเลย
นะครับ ที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้
นะเงินสามสี่พันไม่เท่าไหร่หรอก
เดี๋ยวคืนนี้ไปสัมผัสกันให้ได้กับทีมงานความบันเทิงคอนเสิร์ตวงใหญ่กับทีมงาน
พระสมเด็จนี่แน่นอน
หมอลำชื่อดังนะครับ นั่นคือทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จะเจริญพรให้ญาติคุณโยมแม่บุญนะ
นะครับแล้ววันนี้น้องฮักแพงก็เดินทางมานะครับ เป็นกำลังใจซื้อสินค้า
เรียกว่าบุญอุปถัมภ์บุญนำทำจากไปอธิษฐานก็ก็ไปเขียนก็เออ
นะครับบรรดาร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าที่นำมาจำหน่ายกันในวันนี้ นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง นะครับ ขอบคุณบรรดาพี่ๆยูทูบเบอร์ทุก
โอ้บักม่วง
ไปเขียนชื่อใส่ผ้านั่น
คนท่านทุกท่านด้วยนะที่เดินทางมา
นะสีแดงๆน่ะ
ถ่ายภาพนะครับบันทึกภาพ
นะที่เป็นโบวางในถาดน่ะ
ให้กับ ทางวัดสองครก็ยินดีต้อนรับด้วย
ท่านมหาได้มาวัดคือสิมีแห้งเนาะ
มีปัจจัยก็นั่นนะยอม
ครับผม มื้อนี้ได้เห็นผมสะพายยาม
อย่าไปบอกว่าไม่มีปัจจัยนะ
FC ถามมาหลายครับว่า
นี่แผ่นทองนะนะแผ่นเล็กแผ่นใหญ่เขียนแล้วก็
ยามหายไปไสว่าซั่น ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถามเบิ่งงานวัดก่อน
เอ
เอาใส่พานทองไว้
อ
เสียบุญ
แล้วเดี๋ยวก็จะได้นำใส่บรรจุใส่กระบองกระบองเรียกว่าคาถาท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณ
คนคนอาจจะ
ก็เขียนทั้งครอบครัวเลยแล้วก็ปัจจัยใส่ตู้เขียนสองอย่างเนอะ
เอาขอให้โชคดีรับรางวัลใหญ่เลยนะฮะ ขอให้โชคดีเลยนะจ๊ะ
ไอ้หนู
เดี๋ยวเปิดออกมา
อ่า
เอาตู้เย็นหรือจักรยานดีฮะ
ไม่ให้ผม เขียนนั่นด้วยนะไอ้หนู
ถ้าได้ตู้เย็นเราจะเปลี่ยนเป็นจักรยานได้นะแล้วแต่ลูกค้า
ไอ้ที่เป็นผ้า แดงๆนั่นน่ะ ผ้าแดงๆนั่นน่ะเออแกะแกะแกะออกมาแกะออกมาเอาเขียน
คือ
มีคนประมูลไปค่ะ
อ้าวเขียนชื่อเลย
มี เดี๋ยวไปนึงไงเพิ่นเคียนก่อนไปนึง
เออ สามีไม่
เพิ่น
อ๋อ
ได้มาก็เขียนให้ด้วยมียังไม่รู้แต่เห็นมีเด็กมาหลานแล้วมั้ง
เคียนก่อน แค่น้องบอกว่าน้องไม่ได้ขายไม่ได้ น้องประมูลทำบุญนะครับ เมื่อกี้พี่น้องกันอย่างนี้เลยอีหลามันมาซีเอสทำบุญ
จ้าเขียนทั้งครอบครัวเลย
เนาะ มันไม่ได้บอกไม่ได้มันตอบเองนั่น
เขียนแล้วเป็นทุนนะทุนจะเกิดกองปัจจัยใส่ตู้นะจะถ้าไม่รู้ละเขียนแล้วยังนิ่งนะแต่ถ้าปัจจัยตกถึงตู้เมื่อไหร่
แม่นุ่มเลี้ยงครับ แม่ลำไยน้ำลำไย
ไม่แค่ตกใจว่าน้องมาจากได้ตุ๊กตาก็ได้จริงถึงไม่ได้ตัวใหญ่ก็เป็นตัวเล็กไม่เป็นไร
แวบ เหมือนกดสวิตช์ไฟเป๊ะ กับพริบปั๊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 บติดแล้ว
อะอนุโมทนาบุญสำหรับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่มาร่วมจับรางวัลไหทองคำนำโชค
เออติดสัญญาณต้องคอย ดิ
เมื่อกี้น้องฮักแพงก็ได้ตุ๊กตาไปตัวหนึ่งแล้วแม่นะฮะมือทองจับปั๊บได้เลยนะฮะตุ๊กตา
เออ
ตุ๊กตาน่ารักน่ารักจากร้านไหทองคำนำโชคของทางวัดนะครับ ก็อนุโมทนาบุญขอให้น้องฮักแพงมีชื่อเสียงโด่งดัง ตลอดไปเป็นขวัญใจพี่น้องคนไทยทั้งประเทศตลอดไปเลยนะจ๊ะ
สาธุ
สำหรับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมาวันนี้นะฮะแวะมาได้นะครับ
เออ
หลังจาก
หลวงพี่เพชร
ทำบุญเรียบร้อยแล้วทางด้านหน้านะบูชาดอกไม้
เอา น้ำลำไย
อาจารย์น้ำเพชร
ธูปเทียนทองกันเรียบร้อยแล้ว
เปิดรู้
ก็แวะมาได้นะ มาล้วงไหทองคำนำโชคใบละยี่สิบบาทนะจ๊ะมีของรางวัลติดไม้ติดมือไปรางวัลเล็กรางวัลใหญ่อะอนุโมทนาบุญด้วย
ที หมดแล้ว โอ้โห
ขอเป็นเศรษฐีนีเงินล้านนะจ๊ะกลับไปโชคดีมีชัย
เหลือด้วย
เดี๋ยวมาลุ้นว่าสิประมูลได้จักบาทพี่น้อง
นะครับ
นะเพราะว่ากลุ่มที่เข้าไปประมูลวัตถุมงคลของหลวงปู่กวยเนี่ยตมารับประกันให้ เพราะว่าเป็นที่ปรึกษาประจำกลุ่มอยู่หลายเพจเพจหลักๆนะนะ ใครเอาของปลอมมานี่
นอนอิ่มแล้วบ่ลูกนอนอิ่มแล้วบ่
คือต้องมีหลักฐานการจะไปเป็นสมาชิกเนี่ย
อืม หิวข้าว
ต้องมีหลักฐาน
มีบ่ล่ะตำบักหุ่ง
ต้องมีบัตรประชาชนแจ้ง
มี
แล้วเขาก็จะให้บัตร
เมื่อวานเพิ่นอยากกินตำบักหุ่งบ่ได้กิน
ถ้าเอาของปลอมเข้ามาก็เตรียมเถอะถึงบ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเดี๋ยวนี้ก็มีมาตรฐานเยอะ
บอก แล้วแต่พี่น้องสิบอกมากครับ แล้วแต่พี่น้องสิบอกมากหรอกครับ
นะจ้าเจริญพรจ้านะเห็นวันนั้นไปแอบไปส่องรูปปีห้าแปดมั้ง
ครับนี่ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง น้องฮักแพงครับ มาร่วมทำบุญกับทางวัดครับ
จะเจริญพรเอาเขียนเลยเขียนชื่อให้คนเล็กด้วยนะ
มาจกไหครับพี่น้องครับได้ตุ๊กตาครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับติดตามช่องป๋าโก้ไว้เด้อครับ
เออเขียนชื่อคนเล็กด้วยนนปัจจัยนนที่ทุกเขียนด้วยนะ
อัปเดตสถานการณ์ครับผม สวัสดีครับ